เออ
ฉันอยากจะพูดบางอย่างกับคุณ
ผมอยากจะพูดกับคุณ พูดสิ
พูดสิ
คุณมาหาผมคุณก็พูดก่อนสิ
คุณก็มาหาฉันคุณก็พูดสิ
นี่ถ้าผมพูดก่อนผมก็จะไม่ฟังที่คุณพูดหรอก
โอเค คุณพูดอะไรกับคุณย่า
คุณย่าเหรอ ผมพูดอะไร
ก็นี่แหละที่ฉันถามคุณอยู่อะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าตั้งแต่เช้าผมก็แค่บอกอรุณสวัสดิ์แล้วก็พอเที่ยงเออ
นี่ ฉันถามว่าคุณพูดอะไรกับคุณย่าเพราะฉันอยากรู้ว่าทำไมท่านถึงได้เปลี่ยนไป
หมายความว่าไงที่เออ คุณบอกว่าคุณย่าเปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ
ยังจะมาถามอีกเหรอคุณย่าแทนที่จะโมโหแต่ก็เปลี่ยนไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนไปเถอะอาเลียทุกคนรอเธออยู่นะ
มันจะดูไม่ดีนะถ้าเธอไม่ลงไป
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากไปจริงๆอย่ามาเซาซีเลยนะพวกเธอไปสนุกกันเองเถอะ
พอได้แล้วอาเลียเราเพื่อนกันนะใช้เวลากับเพื่อนบ้างสิ นิชาบอกเพื่อนทีสิว่าถ้าไม่ลงไปเองดีๆฉันจะอุ้มลงไปเลย
ว่าไงนะ
ฉันจะอุ้มลงไปนะสิเหมือนตอนที่ฉันอุ้มเธอโยนลงสระปาร์ตี้ของบอสโก้ไงเล่า
ว้าวไอเดียเจ๋งมากเลย
ไอเดียเหรอไอเดียอะไรอะ
นี่ไม่ได้ยินที่เขาพูดออกมาหรือไงกันนะ นิชาโทรไปบอกปูรับทีสิว่าฉันเมามากแล้วคืนปล่อยไว้อย่างนี้มีหวังฉันถูกผู้ชายแถวนี้อุ้มไปคืนใจถึงไหนตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นน่ะ
ฉันก็ไม่ได้จะให้เธอข่มขืนฉันจริงๆสักหน่อยฉันก็แค่แกล้งเมาแล้วเธอก็แซงทำขืนใจฉัน
นี่อาเลียมันเสี่ยงนะฉันอาจถูกยามโรงแรมส่งตำรวจอะทำอะไรก็คิดก่อนสิ
ใช่ ฉันจัดการได้นะ มัวรออะไรอยู่ล่ะโทรหาปูรับสิ แล้วจำไว้นะทำน้ำเสียงให้เออสิ้นหวังสุดๆทำให้คนฟังเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตไม่อย่างนั้นปูรับจะไม่มาขอแบบสมจริงสมจังห้ามหลุดคำนะเข้าใจไหม
แต่ว่าอาเลีย
โทเถอะนะ
อืมก็ได้
น้ำเสียงสิ้นหวังด้วยโอเคมัวรออะไรอยู่ล่ะถอดเสื้อสิเร็ว
เออไม่เอานะอาเลีย
หุบปากถอดเสื้อออก
ฮัลโหล
ฮัลโหลรับเออชนิชาคุณอยู่ไหนแล้ว
ทำไมมีอะไร
เรื่องใหญ่นะสิคือว่าตอนนี้อาเลียน่ะเมามากแล้วก็ทะเลาะกับโรหิตเพื่อนของเธอเขาน่ะฉุดกระชากลากเธอเข้าห้องไปอยู่กันสองต่อสองรีบมาช่วยอาเลียเถอะนะปุรับเร็วรีบมานะ
เอออาลีอยู่ไหนแล้ว
เอออาเลียน่ะอยู่ห้องตรงข้ามคุณไงยังไงรีบมานะฉันกลัว
โอเคอย่าห่วงนะผมจะรีบไป
อาเลีย คิดดูให้ดีก่อนนะ
ฮัลโหล
เข้าใจกันหน่อยสิ
ฉันไม่ได้บอกให้เธอข่มขืนฉันจริงๆสักหน่อยจะบ้าหรือเปล่าแค่
เออ
acting มันไม่ใช่เรื่องยากเลย
แต่ว่าฉันไม่เคยอ่ะ
อาเลีย
เออ
อือ
โอ้พระเจ้า
อาเลีย
โอเคทำตามที่ฉันบอกแล้วกันนะไปไป
โอ๊ย
อาเลียเปิดประตูนะ
ไม่ โรหิตปล่อยฉันนะ
จะเออเออ
อาเลีย
เออทำอะไรของเธอนะโรหิตออกไปจากตัวฉันนะ
อาเลีย ฮะ ฮะ
ขอร้องอย่า
เฮ้ย นายกล้าแต่ต้องเธอเหรอฉันจะฆ่านาย
ปุรับขอบคุณพระเจ้า คุณมาที่ทันเวลาพอดีเลยปุรับ
ผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรนะไม่เป็นอะไรใช่ไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอาเลียนั่งลงก่อนนะสงบสติอารมณ์เข้าไว้เข้าใจไหมผมอยู่นี่แล้ว
คุณเออคุณจะอยู่กับฉันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วผมอยู่ตรงนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยนะอาเลียใจเย็นนะ ใจเย็นผมมาแล้วใจไหม
ไม่นะปุรับถ้าเขากลับมาอีกล่ะฉันกลัวนะฉันกลัว
นี่อาเลียฟังผมนะ ผมอยู่นี่แล้วเขาไม่มาหรอกนะ
นอนกับฉัน เอ่อ ฉันหมายถึง อยู่เป็นเพื่อนฉันจนกว่าฉันจะหลับได้ไหมฉันกลัวนะได้โปรดละ
โอเค เออ ผมเออ ผม จะอยู่เป็นเพื่อนคุณก็ได้
ขอบคุณมากนะปุรับ
อืม มาเถอะ
ปุรับอย่าไปนะ
นี่อาเลียอาเลียผมไม่ได้ไปไหน
คุณ นอนตรงนี้นะ
ใจเย็นนะ อาเลีย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
นอนข้างๆเป็นเพื่อนฉันหน่อยปุรับ ปุรับอย่าไปไหนนะฉันกลัวนะ คืนนี้คุณอยู่ใกล้ชิดกับฉันมากขึ้นแล้วนะปุรับ แต่มันจะไม่จบแค่นี้หรอกขอแค่คืนเดียว ยังไงคืนนี้ คุณก็ต้องตกเป็นของฉัน อย่างแน่นอน